นี่เพื่อนๆนะครับพาดูฝานะครับที่แบบให้เห็นเลย นี่น่าจะเป็นร้อยยี่สิบห้านะครับนี่นะครับ ให้ดูก่อนเลยนะ ให้ดูเป็นบางตัวไปนะครับ บางทีออนไลน์อาจจะไม่ได้ทันเขานะครับ นี่ นี่ชอบตัวไหนก็ แต่ตอนนั้นนะครับ นี่ร้อยยี่สิบห้านะครับ ให้ดู ส่องส่องเอานะ ผมบางทีไปเร็วนะครับ นี่นี่มีลูกด้วยนะครับ ตามนี้ตามนี้นี่ใช้ใช้อะไรได้ก็มาเอาไป อันนี้ปอกหนาจังเลย นี่โอ้โหปอกหนา นี่ นะครับ ตามนี้นะครับ โลละสองร้อยนะครับ มีข้างล่างอีกนี่นี่นี่ ไหนวะ นี่ โลละสองร้อยใครสนใจก็แคปรูปทักหาแอดมินได้เลยนะครับ นี่ ให้ดูนี่ เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยเขียนเท่าไหร่วะเนี่ย แปดร้อยอ่ะโอ้โหปลาวานนะ เอ็ม เอ็กซ์ ปลาวานแปดร้อยเขียนอย่างเงี้ยใครสนใจตัวไหนนะโลละสองร้อยแคปรูปทักหาแอดมินได้เลยนะครับเดี๋ยวชั่งโลให้ ไปรับสภาพเองให้ได้นะรับผิดชอบตัวเองนะซื้อปอกแตกผมไม่รับเคลมนะเพราะส่งอ่ะมันเกี่ยวกับการขนส่งและการกระแทกนะครับ ไป